สวัสดีเพื่อนๆนะครับผมผม SilicA Channel วันนี้เดี๋ยวผมจะพาไปตี มินิบอสแล้วกันนะครับ เป็นบอสเกี่ยวกับไอแดงเงา ก็ทีมที่จัดมาก็จะมีอายาโตะ มีปู่จง มีฟูรินะ แล้วก็บาบาร่าแล้วกันนะครับ จุดมาก็จุดตรงนี้ จะเป็นจุดใกล้ๆเกี่ยวกับดันนะครับผมนะ แล้วก็พอเราไขปริศนาเช่นไปเก็บกุญแจตรงเชือก แล้วก็ตรงกรงขังมาเนาะ เราก็จะมีมาปลดล็อกตรงประตูนี้ ประตูตรงนี้ก็จะมีในเรื่องเกี่ยวกับหีบ แล้วก็เกี่ยวกับ เอ่อเขาเรียกว่าอะไร ลูกแก้วอัพเสาเนาะ ซึ่งผมก็ไม่ได้เล่นเกนชินนานก็จะเรียกไม่ค่อยถูกขึ้นหน่อย อ่ะ อย่างแรกครับ พอมาปุ๊บมันจะฟันเราแบบแบบเอ่อมุลาด อาร์ วี จากนั้นก็ก็เดินหลบไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเราเดินหลบไปสักพักหนึ่งเนี่ย เดี๋ยวพอมันเล่นเงาของมันเสร็จใช่ไหม เดี๋ยวมันจะมีให้เราตีเงาครับ เราก็ใช้แปะธาตุก็คือธาตุน้ำ เพราะว่าผมลองใช้ธาตุอื่นละไม่ work ก็คือทีมที่ผมลองใช้คือดีที่สุดเท่าที่มีได้นะครับ เพราะว่าเราต้องทำ damage น้ำถึงจะเข้าแรง ลองใช้ damage อื่นละไม่ไหว แล้วบอสค่อนข้างเก่งครับ แรงมาก เผลอแป๊บเดียวนี่ไปเกิดนะครับ อ่ะ ตอนนี้ก็คือมันเล่นท่าเสร็จแล้ว เราก็ทำการตีเงามันให้ตายโดยการแปะน้ำเนาะ ทำยังไงก็ได้แปะน้ำคือแต่แต่ว่าอย่าไปเดินไปใกล้มันนะครับ ถ้าเราไปไอ้นั่นเงาใกล้ๆมันแล้วมันไม่ใช่เงาจริงก็คือโดนระเบิดตายนะ หมายความว่าอะไร หมายความว่าถ้าเราตีเงาอ่ะแล้วอยู่ใกล้ๆอ่ะครับ เงาตายปุ๊บแต่ว่าไม่ใช่ตัวจริงอย่างเงี้ย เราจะโดนระเบิดตายเลย ตายแบบตายไปเลย ในคลิปนี้ก็จะมีโดนระเบิดตายไปสองตัวเนาะ ก็จะมีในเรื่องของฟูรินะกับบาบาร่าที่โดนระเบิดตาย ซึ่งตอนผมตอนแรกผมก็งงแหละว่าเป็นไปได้ไงแต่แบบ อ๋อ โดนระเบิดตาย แต่ว่าก็ยังชนะมาได้ เพราะว่า กดกินไข่ดาวชุบชีวิตแล้วก็บาบาร่าแบบชุบบาบาร่ามาก่อน แล้วก็วนจนกว่าไข่ดาวมันจะเสร็จ อ่ะ ใครเล่นในมือถือก็จะลำบากหน่อยแล้วกันเนาะ ใน iPad ก็ยังพอได้ แต่เล่นในคอมก็ดูแอบยากนิดหน่อย แต่ว่าเล่นพลาดไปหลายรอบก็เลยพอเดา pattern ได้ ก็คือเราก็เดินหลบไปเรื่อยๆครับ มันมีวงแดงข้างล่าง เราก็เดินหลบไปเรื่อยๆ อ่ะ อันนี้คือรอบสองเนาะ เนี่ยเห็นไหม เราไประเบิดใกล้ๆมันคือเราตายเลยนะ ตายพร้อมฟูรินะเลยนะเมื่อกี้ โอเค เหมือนฟูรินะจะโดนเงานะแล้วบาบาร่าสับมาโดนระเบิด อ่ะ พอมันล้มแล้วปุ๊บพอมันคุกเข่าแล้วใช่ไหม เราก็ทำการตี damage ธาตุน้ำไปรัวๆ อ่ะมันก็กินไข่ครับ ชุบบาบาร่ามา heal ก่อน แต่ว่าติด cooldown เนาะ อันนี้คือ ยู ไอ จริงๆแล้วผม stream ใช่ไหม ผม stream แล้วผมก็ลืมเอานี้ออกไว้ทุกคน ผมก็ลืมเอาม่านเอาตึกออก จริงๆแล้วอ่ะมันจะเป็นจอเล็ก ผมเผลอไปกดขยายจอด้วยแหละ ไม่งั้นทุกคนก็จะเห็นเต็มจอนี้ แต่แบบไม่เป็นไรแล้วกัน เอาไว้ตัวหน้า ตัวนี้ก็เจอนะ เล่นเองไปเจอขณะในกำลังทำ quest สี่ร้อย Primogem คือการสำรวจนะครับ อืม อันนี้ก็แวะมาตีให้ดู เห็นมันเห็นมันตียากดี ก็เลยมาทำคลิปให้ทุกคนดูแล้วกัน อันนี้ผมก็จะนั่งบ่นจนกว่าจะจบคลิปเลยเนาะแล้ววิธีการเล่นก็คือ pattern เดิมๆครับ วนไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะกลับมาเป็น pattern เดิมก็คือแปะธาตุน้ำแล้วก็ตีให้ตาย ถ้าเราตีไม่ทันก็ต้องไปรอบใหม่อีกรอบหนึ่ง เอาบาบาร่าตีตีตีชาร์จตีตีชาร์จอันเนี้ยอย่างเงี้ยไม่ทัน เหมือนจะต้องรอรอบหน้าอ่ะเห็นปะเราตีเงาหาตัวจริงไม่ทัน นี่ก็เราก็หลบไปเรื่อยๆเล่นเหมือนเดิมเลย ไม่ต้องไปตีสู้มันนะเพราะว่าเราตีมันไม่เข้าแบบมันเข้าน้อยมากอะสมมติว่ามันเดินเดินอยู่อย่างเงี้ยเราจะตีเข้าทีละแบบร้อยสองร้อยอะไรเงี้ยแต่พอมันคุกเข่าอาจจะโดนสองสามพันอะไรเงี้ย อันนี้เราก็เอาปู่จงมากางโล่เรื่อยๆเนาะเพราะว่า โล่ปู่จงเนี่ยกัน damage ได้แทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์เลย แต่ว่าก็ต้องวนโล่เรื่อยๆด้วยนะอย่าเผลอแล้วกันอ่ะจังหวะนี้ครับเราก็หลบไปเรื่อยๆครับจะปาดาวกระจายมาแล้วก็แปะน้ำหาตัวจริงไปอ่ะพอเราเจอตัวจริงปุ๊บ แล้วก็ใส่มาเลยครับโอ้โหจะเข้า damage แต่เต็มเน็บเต็มหน่วยอายาโตะก็มาปาดครับ ก็ปาดไปเรื่อยๆนะ ไม่ต้องไปกลัวมัน เพราะว่ามันคุกเข่าอยู่คือทำยังไงก็ได้ทำ damage ให้เยอะที่สุดอะแต่ตอนนี้คือฟูรินะผมมันมันตายอยู่ไงก็เลยทำอะไรไม่ได้เยอะขนาดนั้น เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยถ้าเกิดเราเปิดฟูรินะยังอยู่เนี่ยเราจะเรียกพวกมาตี แล้วก็เดินหลบ skill ไปเรื่อยๆ damage มันจะเข้าแบบแรงๆอยู่ อันนี้ก็คือแบบผมอัดคลิปมาสิบรอบแล้วไอ้ตรงเนี้ยก็คือแบบเอาอันนี้แล้วกันนะตายไม่เป็นไรก็เล่นให้มันดูไปเลยไม่นานเจ็ดนาที อันนี้ก็หนีไปเรื่อยๆนะครับวนโล่ตั้งโล่ไปเรื่อยๆจะได้ไม่โดน damage ตายอะอย่างนี้ชุบฟูรินะมาได้ละ เดี๋ยวเอาฟูรินะมา heal heal เลือด นะฮะ heal เลือด เอาฟูรินะมา heal เลือดยาวๆ แล้วเดี๋ยวก็รอดูครับอายาโตะ ulti แล้วครับ สับต่อครับเห็นไหมดูเลือด เมื่อกี้ก้อนเมฆบังเนาะ ไม่เป็นไร อ่ะบาบาร่า ulti ต่อ heal มาครับ นะถ้ามีถ้ามีแบบว่าลูกลูกกระจอกฟูรินะเนี่ยเขาทำ damage ให้ค่อนข้างแรง แบบมีหมื่นห้องหมื่นห้าอะไรแบบเนี้ยเนี่ยเห็นปะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องไปรีบตีมันเรารอมันคุกเข่าแล้วเราค่อยกระทืบ ประมาณนี้ ไม่ยากไม่ยากถ้าถ้าเราจำ pattern ได้คือแบบเราเดินหลบ skill มันอย่างเดียวพอ เห็นไหมมันมีวงมันมีพื้นข้างล่างแดงๆให้ให้ดูอยู่ ก็คือเราจะไม่โดน damage แน่นอนถ้าเราหลบอ่ะอันนี้พอตามหาร่างจริงมัน เราก็กระหน่ำซัมเมอร์เจลเลยส่งการสาดน้ำไป แต่ถ้าเกิดใครมีพี่นิวเนี่ยจะดีกว่านี้เพราะว่า พอมันล้มเนี่ยพี่นิวก็ฉีดอัดเลยครับดอกละสี่ห้าหมื่นอะไรก็ว่าไป มอนตัวนี้บอสตรงนี้เนี่ยมันตีได้ครั้งเดียวนะถ้าตีตายแล้วมันไม่เกิดใหม่เหมือนเป็น achievement ด้วย นะครับ อันนี้ก็ไม่ยากละ เลือดมันเหลือน้อยละเราก็สับอายาโตะมาแล้วสับเลยได้เลย อะไรของกูวะเนี่ยพูดอะไรลิ้นติดขัด อ่ะสับอายาโตะมาตีมันได้ละนะครับแล้วก็จบเกมได้เลย ไม่ยากเห็นไหม ลำได้เลยครับเพราะว่าตรงนี้ damage มันตีเข้า ตีเข้านิดหน่อย อ่าโอเคสับหาตัวจริง จึ๊บจึ๊บจึ๊บนี่เจอตัวจริงแล้วโชคดีมากแล้วก็สับสับสับตายเลย นี่เห็นไหม ขึ้น achievement ด้วยว่าฆ่ามันตายแล้วนะครับ มันไม่เกิดใหม่นะผมลองละ แล้วเราก็เดินไปเก็บหีบกับลูกแก้วอัพเสา นี้เลยแค่นั้นคือจบ ได้ Primogem แล้วก็อย่าลืมปักหมุดกันด้วยนะครับหมุดออก อ่าแล้วก็โดดเก็บแล้วก็จบคลิปได้แล้วนะครับอ่ะ ประมาณนี้ในการตีเขาเรียกว่าอะไรนะ บาบาลาบาลาโคอ่านไม่ออกเอาไว้ว่าตีบอสเงาแดงแล้วกัน แล้วกันนะครับนะใครที่ไม่ผ่านก็ลองมาดูกันได้เดี๋ยวผมแฮชแท็กทิ้งไว้เนาะขอบคุณมากที่แวะเข้ามาดูบ๊ายบาย